ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อกันในคัมภีร์ทิพมาลานะครับ ใน ครั้งที่แล้วเราก็กล่าวถึง ฝีมะเร็งทรวงไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นฝีตัวที่9ในคัมภีร์ทิพมาลา ฝีตัวที่9คือฝีทรสูตรนะฮะทรสูตร เมื่อเกิดจะร้ายนัก นะครับเมื่อแตกออกมีสันฐานดังดอกลำโพง นะเห็นดอกลำโพงก็คือมันจะบานออกนะฮะแรกๆก็จะ เป็น เล็กๆก่อนแล้วก็ค่อยๆบานออกบานออก นะก็คือมีสันฐานดังดอกลำโพงคือขยายลามออกไปนั่นเอง แล้วอาจจะมีอาการเปื่อยลามเข้าไปถึงลำคอ นะฮะแสดงว่าฝีทรสูตรเนี่ยอยู่ในบริเวณลำคอ มีน้ำเหลืองมากกว่าหนองนะมีน้ำเหลืองออกมามากกว่า มีพิษกล้ายิ่งนักก็คือมีอาการแน่นอนเกิดขึ้น อาการรุนแรงมาก จะทำให้ปวดตั้งแต่ต้นคางนะขึ้นไปจนถึงกระหม่อม นะอาจจะเป็นฝีบริเวณที่คอนะครับแล้วก็ขึ้นรามขึ้นไปถึงศีรษะได้ มีอาการฟกบวมออกมาภายนอก นะคือเราสามารถมองเห็นจากภายนอก นะให้จับสถานร้อนสถานหนาวเมื่อเป็นฝีขนาดนี้แน่นอนเป็นไข้แน่นะครับจะร้อนร้อนหนาวหนาว ให้บริโภคอาหารไม่ได้โอ้โหเป็นฝีในขนาดนี้ก็คงกินอะไรไม่ได้ แพทย์ไม่รู้นะก็นึกว่าเป็นมะเร็งลำมนาดนึกว่าเป็นมะเร็งที่ฟันหรือเหงือก ย่อมตายเสียอันมาก นะฮะถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ตั้งแต่ยังอ่อนอยู่ นะอันนี้ก็ทุกอย่างนะฝีหรือการรักษาทุกอย่างก็ควรจะรีบรักษาตั้งแต่ต้นมือหรือแต่เป็นแรกๆเพราะถ้าปล่อยมันลุกลามไปแล้วนะฮะก็อาจจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เรียกว่าฝีทรสูตรก็คือเกิดขึ้นบริเวณลำคอ ตัวที่10คือฝีธนูทวน นะครับธนูทวนนะครับธนูทวน เมื่อจะบังเกิดกระทำให้ฟกบวมนะมีอาการบวมขึ้นก่อน ตามเส้นสันตคาต นะสันตคาตก็เป็นเส้นที่ชิดกระดูกสันหลัง แล้วก็เป็นเส้นที่ชิดแนวสะดือทางแผนไทยแล้ว มันประกอบกัน อันนี้ก็คือแนวเป็นแนวสมมุติขึ้นมานั่นเองให้ตึงท้องตลอดสันหลังเห็นไหมก็จะมีอาการทั้งตึงทั้งท้องและตามไปตามตลอดกระดูกสันหลังด้วย หลังก็แข็งลุกนั่งไม่ได้ นะธนูทวนเหมือนมีธนูไปเสียบอยู่ตรงกระดูกสันหลังไว้นั่นเอง ให้ยอกจุกเสียดเป็นกำลังนะฮะ แล้วให้ระบมไปทั้งท้อง ให้ท้องบวมและใหญ่ขึ้น นะฮะก็อาจจะเป็นฝีที่เกิดขึ้น นะฮะบริเวณที่ ในท้องของเรา นะฮะหรืออาจจะเกิดบริเวณที่กระดูกสันหลังด้านในก็ได้ นะก็เป็นฝีธนูทวนอันนี้ ส่วนตัวที่11คือฝีทันตะมูลานะฮะดูทันตะมูลานะ ฝีทันตะมูลาเนี่ยคำว่าทันตะแน่นอนน่าจะอยู่ที่บริเวณที่ฟันหรือเหงือกใช่ไหมฮะ อันนี้บังเกิดหรือในปากนะครับ บังเกิดขึ้นในแก้มซ้ายและขวา เมื่อแรกเกิดนะฮะ เวลาเราดูตอนนั้นก็เหมือนกับมีอาการเหมือนอาจจะเป็นจุดเล็กๆหรืออะไรมันหรือเล็กๆก่อนเช่น เขาเปรียบว่าเหมือน ปูนกัดปากนะปูนเนี่ยบางทีมันเป็นด่างจัดมันก็กัดทำให้เป็นแผลเล็กๆได้เหมือนกัน นะดูสันฐานดังชาลุกะเข้าเกาะจับชาลุกะนี่ก็คือปลิงนะฮะ แปลว่าปลิงนะฮะเหมือนว่ามองเหมือนมีปลิงตัวเล็กๆไปเกาะอยู่ตามกระพุ้งแก้ม แล้วก็มีพัน นะพันแดงพันสันฐานนั่นเองหรือลักษณะเป็นสีแดงดังสีเสนอ่อนๆเหมือนปูนแดงๆอ่อนๆไปเกาะอยู่ <coughs> แล้วก็ทำให้อาการ แสบร้อนในกระพุ้งแก้มนะฮะมีอาการแสบร้อน ก็ทำให้แก้มนั้นเป็นเหน็บและชา นะเมื่อแสบร้อนแล้วบริเวณแก้มนั้นก็รู้สึกว่าเป็นเหน็บ นะมีอาการชาด้วย บางทีก็ฟกบวมออกมาภายนอก นะมีอาการบวมออกมาให้เราเห็นจากภายนอกได้ด้วย นะมียอดนะไม่ยอก ยอดนั้นบานดังดอกลำโพงแล้วก็ ขยายออกไปนะฮะเหมือนดอกลำโพง นะเป็นหนอง1ส่วนน้ำเหลือง2ส่วนก็คือเป็นหนอง น้ำเหลืองก็ส่วนใหญ่ ถ้าผู้ใดเป็นดังกล่าวก็ถือว่าเป็นกรรมผู้นั้น ได้1ส่วนเสีย2ส่วน นั่นหมายความว่าโอกาส อันนี้เป็นคำว่าได้หมายถึงโอกาสที่จะรักษาให้หาย ได้สัก1ส่วนแต่ส่วนใหญ่แล้ว2ส่วนเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็คือจะรักษาไม่ได้หรือรักษายากนั่นเอง ถ้าจะแก้ก็ควรตั้งแต่ยังไม่ทะลุออกมาภายนอก นะฮะก็คือต้องเวลาที่เป็นจากภายในแล้วต้องรีบรักษาอย่าปล่อยให้ไว้ก็คือเป็นที่ในกระพุ้งแก้มนั่นเองทันตะมูลานะครับ ต่อไปฝีตัวที่12คือฝีทันตะกุดถัง ทันตะกุดถัง นะเมื่อกี้ทันตะมูลาใช่ไหมนันตะมูลานี่เกิดในกระพุ้งแก้มแต่ส่วนทันตะกุดถังนี่ มันเกิดขึ้นในกรามที่กรามเลยถ้าขึ้นกรามขวาเราเรียกว่าทันตะกุดถัง แต่ถ้าขึ้นกรามซ้ายเราเรียกว่าทันตะมุลลังนะฮะ เราดูให้ดีนะฮะกุดถังกับมุลลัง แต่อาการก็ เหมือนกันนะครับประเภทดุดกันผิดกันแต่ชื่อนั่นเองก็หมายว่า จริงๆลักษณะอาการเหมือนกันแต่ผิดกันแต่ชื่อหรือเกิดขึ้นคนละตำแหน่ง นะลักษณะอาการก็เหมือนกันคือเมื่อแรกตั้งก็จะมีสันฐานดั่งเมล็ดข้าวโพดก็คือกลมๆสีเหลืองๆก่อน มีสีแดงเหลืองดั่งผลว่าแล้วก็ค่อยๆแดงเหลืองดั่งผลว่า แดงเหลืองแล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็มีลักษณะค้ำขึ้นบางทีก็แข็งดุดเป็นหูด นะมีลักษณะแข็งเป็นหูดร้ายนัก เมื่อแตกออกสันฐานดังลูกลำโพงดอกลำโพงก็คือก็เริ่มขยายออกไป แล้วเปื่อยลามเข้าไปในลำคอ มีน้ำเหลืองมากกว่าหนองนะหรือบุโพ มีพิษกล้ายิ่งนัก ก็ทำให้ปวดตั้งแต่ต้นคางไปถึงกระหม่อม นะครับ ต้นคางไปถึงกระหม่อม ฟกบวมออกมาภายนอกให้จับสถานร้อนสถานหนาว บริโภคอาหารไม่ได้แพทย์ไม่รู้ว่าก็นึกว่ามะเร็งลำนาดเหมือนกัน นะครับ ก็ย่อมตายเสียเป็นอันมากถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ตั้งแต่ยังอ่อนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นฝีที่เกิดขึ้น บริเวณกราม นะอย่าลืมนะฮะถ้ากรามขวาจะเรียกทันตะกุดถังถ้ากรามซ้ายเรียกว่าทันตะมุลลัง ต่อไปฝีตัวที่13ก็คือฝีราหูกลืนจันทร์ นะฮะอันนี้บังเกิดขึ้นในต้นลิ้นที่ลิ้น มีสันฐานดังพระ วงพระจันทร์นั่นเอง นะมีสันฐานดังวงพระจันทร์คือกลม ต่อมาเมื่ออ้าปากออกจึงจะแลเห็นครึ่งหนึ่ง นะเวลาอ้าปากแสดงว่ามันมีการ มีเป็นลักษณะจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นกลมใหญ่แต่นี้เวลาอ้าปากแล้วมันอาจจะมีการปิด มองเห็นส่วนเดียวก็ครึ่งหนึ่ง นะรับเข้าไปอยู่ในลำคอก็คืออีกส่วนหนึ่งไปอยู่ในลำคอเรามองเห็นแค่ครึ่งเดียว นะฮะไม่ได้เห็นอีกครึ่งหนึ่งก็คืออาจจะลามเข้าไปในลำคอ มีอาการกระทำให้ฟกบวมในลำคอนะเป็นบริเวณนี้แน่นอนลำบากมาก บริโภคอาหารข้าวน้ำไม่ได้แน่นอน แล้วก็ทำให้สำลักขึ้นไปถึงจมูกทุกทีเวลากินเข้าไปก็อาจจะสำลักขึ้นไป ถ้าโรคแก่เจริญขึ้น นะก็คือเมื่อมีอาการหนักขึ้นนั่นเอง นะฮะก็จะทำให้แดงดุจผลมะเดื่อชุมพรที่สุกแดง นะเดิมแรกอาจจะเป็นสีนึง เป็นสีอ่อนๆอยู่พอนานเขาก็จะเป็นสีแดง มีพิษทำให้เจ็บปวดยิ่งนัก แน่นอนจับสถานร้อนสถานหนาว จะเจรจาก็ไม่ได้โอ้โหเป็นเข้าไปบริเวณที่ลิ้นขนาดนี้พูดไม่ได้แน่นอน มีหนอง มีน้ำเหลืองกึ่งกันก็คือพอๆกัน ถ้าผู้ใดเป็นประเภทนี้แล้วท่านว่าจะเสียหนึ่งได้หนึ่ง ถ้าจะแก้ก็ต้องแก้อย่างอ่อนก็คือโอกาสจะรักษาหายหรือไม่หายเท่าๆกันเลยนะครับ งั้นถ้ามองถึงอาจจะเป็นฝีหรือโบราณหรือแผนปัจจุบันอาจจะมองว่าเป็น มะเร็งก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นมะเร็งในส่วนนี้ ตัวที่14คือฝีฟองพระสมุทร นะฮะฝีฟองพระสมุทร ฝีนี้บังเกิดเพื่อวายโยโลหิตละคนกันก็คือเกิดจากลมและ เลือดลม นะละคนกัน ข้นเข้านะฮะในคอต้นขากรรไกร ขึ้นที่ต้นขากรรไกร เมื่อแรกขึ้นจะมีสันฐานดังหลังเบี้ยนะหลังเบี้ยคือมันนูนขึ้นมาก่อน <coughs> ถ้าขึ้นขวาตัวผู้ถ้าขึ้นซ้ายตัวเมีย มีอาการกระทำให้เจ็บในลำคอเป็นกำลัง จะกลืนข้าวน้ำไม่ได้ ให้เจ็บปวดดังจะขาดใจโอ้โหแน่นอนเป็นมาก ถ้ายาถูก ก็เคลื่อนหายไป ก็คือถ้าให้ยาถูกมันก็ทุเลาลง ถ้ายาไม่ถูกก็กล้าเป็นหนอง มีความทุกขเวทนาเป็นอันมาก แล้วก็ทำพิษให้จับสะบัดร้อนหนาวดุดไข้จับให้เชื่อมมัว ให้ร้อนแต่ศีรษะตลอดจนปลายเท้าโอ้โหอาการปวดร้อนทั้งตัว จะได้เหมือนไข้เหนือสันนิบาตนั้นก็หาไม่ได้ นะก็จะเปรียบเหมือนว่าเป็นไข้เหนือหรือไข้สันนิบาตนั้นก็ไม่ได้ ให้ทุรนทุรายไปจนกว่าหนองจะแตก วัณโรคอันนี้รักษาไม่ได้นะครับก็คือ รักษาได้แต่ไม่ตายนะโทษเลยวัณโรคอันนี้รักษาได้ไม่ตายก็คือยังมีโอกาสนะโบราณก็เชื่อว่า ตัวฝีวัณโรคตัวนี้รักษาได้นะครับ ตัวที่15ฝีตัว15คือฝีครีบกด อันนี้ก็เกิดขึ้นที่ลิ้นเหมือนกัน แต่เกิดตามครีบลิ้น เมื่อแรกจะขึ้น นะครับมีสันฐานดัง ครับก็มาต่อกันในฝีครีบกดตัวที่15ฝีครีบกดนั้นก็บังเกิดขึ้นตามลิ้นนะฮะบริเวณที่ครีบลิ้นหรือบริเวณข้างๆลิ้นนั่นเอง เมื่อแรกขึ้นก็จะมีสันฐานเป็นเม็ดถั่วเขียวคือขึ้นเป็นเม็ด เหมือนเม็ดถั่วเขียวเล็กๆก่อนหรือเม็ดงา แล้วก็จะค่อยๆแข็งขึ้น เหมือนเม็ดหูบ แล้วก็เจริญขึ้น ถ้าในแนวแผนปัจจุบันอาจจะมองว่าไม่ใช่ฝีอาจจะว่าเป็นมะเร็งเลยก็ได้ นะแรกๆก็แดง มีสันฐานแดงดั่งชาติจิ้มก็หมายถึงว่าเป็น สีชาติซึ่งเป็นธาตุวัตถุตัวหนึ่ง มีอาการกระทำให้ลิ้นกระด้างคางแข็ง หาให้เจ็บๆคันๆ ตอนนี้ท่านให้เร่งเกลื่อน เสียตั้งแต่ยังอ่อนเกลื่อนฝีนะฮะคำว่าเกลื่อนฝีก็คือหายามาพอกหรือมาทานั่นเอง นะครับอย่าให้ อย่าให้ยอดนั้นแตกออก แต่ถ้ามันปล่อยไว้มันก็แก่ขึ้นหรือมันเจริญขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะเปื่อยลามเป็นขุมๆนะมันก็จะกลายเป็นหลุมเป็นขุม มีประเภทยวงกระท้อนแล้วมันก็ลามออกไปเหมือนเป็นใยเป็นยวงออกไปลามไปตามลิ้นพื้นบนและพื้นล่าง บางทีก็บวมทะลุไปถึงใต้คางก็มี ให้เป็นหนองโลหิต มิได้ ให้เป็นหนองและโลหิต ฮะ มิได้ขาดก็คือเกิดเป็นหนองเป็นโลหิตตลอดนะครับเหม็นเหมือนซากศพ นะอันนี้ก็อาการรุนแรงมาก นี้ถ้าผู้ใดเป็นแล้วก็ถือว่า เป็นกรรมของผู้นั้น คือรักษายากหรืออาจจะรักษาไม่ได้อันนี้เรียกว่าฝีครีบกดนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อแล้วเราค่อยมาต่อกันในตอนหน้าต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ